ชมความความสวยงามจากข้างบนวัดหงษ์ทองนะครับ จากไอ้เจดีย์ลิฟต์แก้วนะครับ ผมขึ้นมาชั้นสิบเอ็ดครับ เอาความสวยงามมาให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่ครับนี่แนมลงไปจากข้างบนนะครับชั้นสิบเอ็ดข้างล่างที่แนมเห็นเป็นสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กกระจกนะครับ อันนั้นท้องทะเลสวยๆงามๆนะครับ เห็นวิวไกลๆนะครับเนาะให้พี่น้องเบิ่งครับจากมุมสูงนะครับ เห็นบ่ครับผมงามบ่ครับพี่น้อง อันนี้คือเหรียญไอ้ลิฟต์ทางขึ้นลิฟต์ครับ อันนี้คือภายใน ภายในข้างบนนะครับสวยๆงามๆเห็นบ่ครับพี่น้องไปพี่น้องเบิ่งเห็นบ่ครับพี่น้อง สวยๆงามๆนะครับเอาไม้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ สวยงามบ่ครับ เอาวิวโดยรอบมาให้ผมเบิ่งนะครับ โดยรอบแถวนี้ เห็นบ่ครับ สวยงามครับผม อันนี้ ริมชายเลนนะครับนะครับ ริมทะเลฝั่งนี่ครับฝั่งที่จะไปทางนิคมบางปูทั้งพุ่นละครับพุ่นทั้งตำรุพุ่นละครับ อันนั้นก็ทางถนนสุขุมวิทครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งชัดๆอันนี้ฝั่งทางสิไป พุ่นละครับบางปะกงพุ่นละครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมครับนี่ครับ สุดท้ายสวยๆงามๆครับผม ขอบคุณเด้อครับ